สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองค่ะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกหก แล้วนะคะ อีกไม่กี่วันนะคะ อีกบ่กี่มื้อแล้วก็จะถึงรัฐบาลไทยนะคะ ก็คือมื้อฮื้อนี่ละนะคะก็สิได้รู้กันแล้วว่า เลขไทยงวดนี้นะคะสิมาโตใดนะคะน่านหอดเนาะคุณพ่อคุณแม่ น่าจะเป็นมื้อนี้โลดนะน่าจะเป็นสี่โมงแลงมื้อนี้โลดสิได้ สิได้สบายใจนะคะ ตอนนี้คือ เอฟ ซี หลายท่านนะคะบ่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าส่วนโตเซียนซองเองนะคะก็ตื่นเต้นแล้วนะคะ เริ่มตื่นเต้น เริ่มหาแนวทางแล้วนะคะ ว่าตัวใดสิส่งคือสิยิบสิจับตัวใดเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนซองกะจะมาเว้าถึงแนวทางตัวเลขรัฐบาลไทยนะคะของพ่อเซียนโคราชนะคะ เป็นหนึ่งในเซียนเลขลาวนะคะ มื้อวานนี้นะคะ แนวทางเลขลาวของพ่อเซียนโคราชก็เข้านะคะ เข้า สี่หนึ่งหนึ่งสี่ เต็มๆนะคะ เข้าเลขบนเนาะ เข้าตัว เลขทะเบียนรถนะคะ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนะคะ เบิ่งคลิปที่บุญนำโชคไลฟ์สดเมื่อวานนี้นะคะ งูเขียวขึ้นรถนะคะ เลขทะเบียน แปดเก้าหนึ่งสี่ว่าสั่น ออกตรงๆนะคะ ออก หนึ่งสี่ บนตรงๆนะคะสำหรับเลขลาวเมื่อวานนี้นะคะ บ่ต้องถามว่าเส้นซองไหนบอนะคะ <laughs> ลืมนะคะ ลืมซื้อ ลืมจ่อยนะคะ จนว่าเลยเวลาซื้อโอ้ยเสียดายว่าสันว่าสิใส่คักว่าสันเมื่อคืนนี่ ก็เลยได้กินแห้วแทนนะคะ ว่ามันสิได้กินหมูกระทะเลยได้กินแห้วแทนนะคะเอ้า วนกลับมานะคะสำหรับเลขไทยของพ่อเซียนโคราชเนาะเว้าถึงรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาก็คืองวดวันที่ หนึ่งมีนานะคะ เลขพ่อกับเขานะคะพ่อแยกบนแยกล่างมาให้ก็เข้าห้าสองสองห้านะคะไอเข้าห้าสองตรงๆนะคะนี่เนาะแต่บอกไว้ก่อนว่า ตกอันเก้าเนี่ย คือหนูจดไว้แล้วนะคะพ่อเพิ่นส่งมาให้แล้วจดไว้แล้วว่าสิเว้าแล้ว ค่ายากนะคะ เวลาบ่ทันก็เลยบ่ได้นำเสนอนะคะบ่ได้นำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกะกราบขออภัยนำนะคะ แต่ที่เอามาให้เบิ่งนี่ก็คืออยาก อยากให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี เนี่ย ฮู้ว่าเลขงวดที่ผ่านมาน่ะพ่อให้แนวทางมาน่ะมันเข้านะคะ งวดนี้พ่อให้มาแล้วนะคะ แล้วก็ย้ำพร้อมนะคะ ว่าลงให้พ่อในเด้อนะคะงวดเมื่อกี้พ่อเสียดายเนาะว่าทางช่องบ่ได้ลงให้กะขออภัยอีกรอบนึงนะคะ มันบ่ทันอีหลีนะคะ งวดนี้พ่อบอกว่าจังใดกะลงแนวทางเลขไทยให้พ่อแน่เด้อเพราะว่า พ่อมั่นใจว่าสั่นว่างวดนี้มีเฮอีกนะคะ ทางเซียนซองก็เลย ต้องรีบนะคะรีบจัดการให้พ่อเซียนโคราชทันทีนะคะเดี๋ยวเข้ามาเบิงเลยว่างวดนี้นะคะ พ่อเซียนโคราชจะให้แนวทางแบบใดมาเนาะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะของเซียนโคราช งวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองห้าหกหกนะคะ พ่อกะแยกบนแยกล่างให้คือเก่านะคะ มาดูในส่วนบนก่อนนะคะ ส่วนบนนะคะพ่อให้วิ่งไปที่ หกกับเจ็ดค่ะ ไผมักเมื่อยมักแลนนะคะไปบนเนาะหกกับเจ็ดนะคะเน้นไปที่หกค่ะ วิ่งหกกับเจ็ดเน้นไปที่หกนะคะ ก็คือหกเด่นกว่าเจ็ดนะคะ ให้หลักร้อยมาพร้อมนะคะงวดนี้พิเศษหลักร้อยมาให้ด้วยนะคะก็ให้มาสามตัวนะคะสำหรับหลักร้อยนะคะ ก็มีศูนย์มีสามแล้วก็เก้านะคะพอคำนวณออกมาแล้วคิดว่าหลักร้อยงวดนี้ บ่ศูนย์กับสามกับเก้านี่ละนะคะแต่พอวงกลมสามมาให้สามเด่นกว่ามูนะคะ ให้เลขสามตัวมาทั้งหมดห้าหางค่ะ ก็มี สามศูนย์หก สามหกหนึ่ง เก้าศูนย์หก เก้าหกหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่งค่ะ พอขีดเส้นใต้ไปที่สามศูนย์หกแล้วก็สามหกหนึ่งนะคะเน้นพิเศษไปที่สามศูนย์หกแล้วก็สามหกหนึ่งนะคะ ให้เลขสองตัวเลขจับคู่นะคะในส่วนบนมาทั้งหมด สี่หางค่ะก็มีศูนย์หก หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งค่ะ ศูนย์หก หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งนะคะนี่คือ สองตัวบนนะคะเน้นไปที่ศูนย์หกแล้วก็หกหนึ่งค่ะ มาเบิ่งในส่วนล่างค่ะ เลขล่างมาสั่นวิ่งตัวเดียวเลยนะคะฟันมาตัวเดียวเลย วิ่งไปที่แปดนะคะในส่วนล่างนะคะ พอเซียนโคราชบอกว่าล่างเน้นไปที่แปดเลยตัวเดียวนะคะ ให้เลขสองตัวมาสามหางค่ะสำหรับล่างนะคะ มีแปดสี่ แปดห้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดสาม สามหางเท่านั้นนะคะ พ่อเน้นไปที่แปดสี่นะคะโตเน้นนี่ก็คือโตที่พ่อเซียนโคราชเพิ่นชอบส่วนโตนะคะมักเป็นพิเศษ ให้ถ้าให้เลือกเนี่ยคิดว่าตัวใดสิมาคักๆนะคะก็คือถ้าเป็นล่างนี่พ่อว่าแปดสี่นะคะแต่ว่าตัวอื่นกะบ่ทิมนะคะหยิบจับไว้คือกันนะคะ มา เนาะ นี่ก็คือตัวเลขทั้งหมดนะคะที่เซียนสองได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขีดแบ่งแบ่งบนกับล่างให้คุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะเดี๋ยวสิสับสนเนาะ นี่ นี่นะคะ อันนี้คือแนวทางเลขไทยนะคะของเซียนโคราชนะคะงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองห้าหกหกนะคะก็คือ อีกมืออื่นมือฮื้อนี่นะคะนี่ พ่อบอกว่าอย่าลืมลงนะคะย้ำแล้วย้ำอีกว่างวดนี้จังได้ตัวเลขของพ่อกับมานะคะจังได้ก็ได้เฮ่มาสั่นพ่อว่า นี่มาดูในส่วนบนนะคะของบนนี่คือส่วนบนนะคะคุณพ่อคุณแม่ บนวิ่งไปที่หกกับเจ็ดนะคะเน้นไปที่หกค่ะ หลักร้อยนะคะงวดนี้แถมหลักร้อยมาให้ด้วยถ้า ถ้าส่วนตัวพ่อนะคะคิดว่าหลักร้อยสิมาตัวใดก็คือมาศูนย์หรือว่าสามหรือว่าเก้านี่ละ แต่เด่นไปที่สามมากก็มูนะคะนี่ เลขสามตัวห้าหางนะคะก็มีสามศูนย์หก สามหกหนึ่ง เก้าศูนย์หก เก้าหกหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่งค่ะ มีโตเน้นให้นำนะคะโตที่พ่อชอบส่วนโตก็คือสามศูนย์หกแล้วก็สามหกหนึ่งนะคะในส่วนเลขสามโต มาเบิ่งในส่วนเลขสองโตค่ะ ส่วนบุญให้มาสี่หางนะคะก็คือศูนย์หก หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะคะ เซียนโคราชชอบพิเศษไปที่ศูนย์หกแล้วก็หกหนึ่งนะคะ ส่วนนี้ก็คือ เลขล่างวสัน ล่างวิ่งไปที่แปดเม็ดเดียวนะคะ ฟันเลยไปที่แปดตัวเดียวนะคะสำหรับไผ่มักเมยมักแลนนะคะวิ่งล่างไปแปดนะวสันพอว่า เลขจับคู่เลขสองตัวให้มาแค่สามหางในส่วนล่างนะคะ ก็มีแปดสี่ แปดห้า แปดสามค่ะ พอชอบส่วนตัวไปที่แปดสี่นะคะก็คือตัวที่หนูวงกลมแดงๆไว้นะคะ ก็คือเฮ็ดตามพ่อเพิ่นเลยนะคะพ่อเพิ่นส่งเลขมาให้ กะเขียนตามที่เพิ่นส่งมาเลยนะคะตามนี้เลย เนาะแคปหน้าจอนะคะนี่คือเลขรัฐบาลไทยนะคะของเซียนโคราชนะคะ อืม นี่ เรียบร้อยนะคะสำหรับเซียนโคราชนะคะ วันนี้ก็ คุณพ่อคุณแม่อาจจะเห็นแนวทางของ เซียนเลขเล่านะคะแต่เป็นเลขไทยนึกออกว่า <laughs> เพราะว่าวันนี้เป็นวันอังคารนะคะ จะไม่มีเลขลาวนะคะ ทางช่องก็เลยจะต้องนำเสนอแนวทางเลขไทยของเซียนเลขลาวในวันนี้นะคะ เพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดมื้อนี้กะสิบ่มีเวลาแล้วนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ก็คือวันอังคาร มื้ออื่นก็สิมีเลขลาวของเพิ่นอีกนะคะ มื้อถัดไปเลขออกแล้วจังซี่นะคะ เดี๋ยวจะลงให้บ่ทันเนาะ มื้อนี้ก็สิมีแนวทางเลขไทยของพ่อเซียนโคราช พ่อเซียนศิรินทรนะคะ พ่อเซียนสองห้องนะคะ พ่อเซียนสุระนะคะ แล้วก็อีกหลายๆเซียนนะคะ ที่เพิ่นบ่แม่นเลอ่าบ่บ่แม่นเซียนเลขลาวก็สิมีให้คือกันนะคะ มื้อนี้คลิปอาจสิอัดแน่นแน่นิดนึงนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ในคลิปนี้ก็แนวทางเลขไทยของเซียนโคราชก็มีเพียงแค่นี้ คุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งดีๆนะคะ ว่าตัวเลขของเพิ่นนี่ส่งคือบอถ้ามักคือพ่อเพิ่นก็หยิบกะจับตามพ่อเพิ่นนะคะ ถ้าบ่มักก็ผ่านไปก่อนเนาะพ่อเพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางนะคะ เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ประกอบการตัดสินใจซื่อนะคะบ่ได้มีหยังมากการันตีว่าตัวเลขที่เพิ่นให้มาเนี่ยจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเซียนสองก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนที่รับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้จนจบคลิปแล้วก็คอยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดเป็นกำลังใจให้ทางช่องบุญนำโชคนะคะ แนวทางหน้าจะเป็นแนวทางดีๆของใครก็ฝาก เอฟ ซี ติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ